สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้น้าแดนมาตัดหญ้าในสวนอินทผลัมนะครับ ก็เห็นต้นหญ้าอันนี้นะครับ ก็อดนึกถึงเด็กๆไม่ได้นะครับ นี่นะครับเขียวๆอยู่นี่นะครับ ต้นของเขาก็คือแถวบ้านน้าแดนจะเรียกว่าต้นพระนารายณ์แผงศรนะครับ ทำไมถึงเรียกพระนารายณ์แผงศรเพราะว่าเขาจะมีลูกนะครับ เดี๋ยวน้าแดนให้ดูนะครับ ลูกของมีฝักของเขานะครับ นี่นะครับ ไม่รู้ว่าที่อื่นเขาเรียกยังไงนะครับ บางพื้นที่อาจจะเรียกไม่เหมือนกัน เขาจะขึ้นอยู่ในสวนเนี่ยหนาแน่นมากนะครับ ไม่มียาชนิดไหนที่สามารถจะฆ่าเขาได้นะครับ เพราะว่าลักษณะของเขาดูครับ ดอกจะสีม่วงจะสวยงามมากนะครับ พอถึงฤดูฝนนะครับ อากาศชุ่มชื้นดีๆนะครับ นี่นะครับ เต็มดินไปหมดนี่นะครับ เขาก็จะออกดอกพร้อมกัน สีม่วงเต็มสวนไปหมดดูสวยงามมากนะครับ แต่ว่าน้าแดนก็จะจำเป็นจะต้องตัดออก เพราะมันมีเยอะเกินไปนะครับ นี่นะครับ เต็มดินไปหมด นี่ก็คือเขาทางนั้นแหละครับ พระนารายณ์แผงศรนะครับ ต้นพืชชนิดนี้นะครับ เด็กๆชอบมาก ชอบมากนะครับ แม้แต่น้าแดนเองก็ชอบเล่นนะครับ ชอบเล่นตรงไหนเดี๋ยวน้าแดนจะพามาดูนี่นะครับ อันนี้จะเป็นดอกของเขานะครับ เขาจะมีดอกแบบแน่นไปหมดเลยนะครับ เวลาถึงฤดูช่วงต้นฤดูฝน ฝนลงใหม่ๆอากาศชุ่มชื้น แต่ว่าถ้าต้นเขาโตประมาณ สามสิบเซนเนี่ยเขาก็จะออกดอกทุกฤดูนะครับ ของเขาไม่มีฤดูกาลนะครับ แต่หน้าฝนเขาจะออกดีมาก เพราะว่าหน้าแล้งนี่ไม่มีน้ำดินแห้งเขาก็จะไม่ค่อยออกนะครับ แต่ถ้าเราไม่ตัดเขาเขาก็จะออกนะครับ ก็จะสวยงามเต็มไปหมดนะครับ นี่นะครับ ทั่วทุกหย่อมหญ้า นี่นะครับ สิ่งที่ชอบเล่นน้าแดนน้าแดนเองก็ชอบเล่นนะครับ สมัยเป็นเด็กๆ นี่จะเป็นฝักของเขานะครับ จะเป็นฝักเล็กๆนะครับ จะเด็ดฝักมานี่นะครับ ฝักที่เขาดำแล้วอย่างนี้นะครับ เด็ดออกมา แล้วก็เอาเข้าใส่ปากอม ให้มันให้ให้ฝักเขาเปียกนะครับ แล้วเราก็จะถือออกมาอย่างนี้นะครับ เขาก็จะแตกเปาะออกมา เม็ดของเขาก็จะกระจายไปเต็มดินนะครับ นี่นะครับ ก็คือฝักอย่างนี้นะครับ ก็เลยนึกถึงตอนเด็กๆนะครับ ชอบเล่นมาก พากันมาเก็บไปเล่น ก็เลยวันนี้ก็เลยมารีวิวให้ท่านผู้ชมได้รู้จักนะครับ เขาเรียกว่าพระนารายณ์แผงศร ลักษณะของเขานะครับ จะมีเป็นพืชล้มลุก เมื่อเขาออกดอกแก่อย่างนี้นะครับ แล้วเขาก็จะ ค่อยๆเฉา แล้วต้นใหม่ก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ นี่นะครับ เต็มดินไปหมดนะครับ ใช่เขาทั้งนั้นเลยนะครับ นี่นะครับ ฝัก ดอกของเขานะครับ แล้วก็เขาก็จะมีฝัก ของเขาจะไม่มีฤดูกาลเขาจะออกเขาไปเรื่อยๆ ถ้ามีน้ำมีความชื้นอากาศมีฝนตกลงมาเขาก็จะออกดอก แล้ว เง่าของเขานะครับ จะเป็นหัว นี่นะครับ ถ้าเราขุดลงไปเนี่ย เขาจะเป็นหัวเหมือนกระชายนะครับ หัวกระชาย เง่าหนึ่งก็ประมาณ ห้าหัวสิบหัวถึงสิบห้าหัว จะเป็นหัวเล็กๆนะครับ หัวก็ นี่นะครับ จะประมาณนี้นะครับ ยาวประมาณห้าเซน นะครับ เขาจะออกรอบเง่าของเขา เขาไม่มีเขาไม่ตายนะครับ ให้แล้งยังไงเขาก็ไม่ตายเพราะเขามีหัว แล้วเม็ดของเขานี่นะครับ แตกกระเด็นออกไประยะถ้าวางอยู่กับดินอย่างนี้นะครับ ถ้าอยู่ต่ำๆจากดินเนี้ยเขาจะมีรัศมีกระเด็นไป ประมาณสองเมตรนะครับกระเด็นสองถึงสามเมตร แล้วก็จะขยายพันธุ์ได้อย่างรวดเร็วนะครับ เนี่ยถ้ามีฝักขนาดนี้ตรงไหนที่ไม่มีนะครับ แค่ฝักเดียวนะครับ หนึ่งปีผ่านไปนี่เขาจะแน่นไปด้วย ต้นของเขานะครับ เยอะเพราะว่าเขาขยายพันธุ์ได้อย่างรวดเร็ว แล้ว เมื่อเด็กน้อยเห็นเนี่ยนะครับ จะต้องเดินเก็บเม็ดเก็บฝักนี่นะครับ เอาไปเล่นกัน เพราะว่าเอาไป จุ่มน้ำลายแล้วก็โยนไปเขาก็จะระเบิดเปาะเปาะเปาะเหมือนระเบิดนะครับ <laughs> มีรัศมี สองถึงสาม เมตรนะครับ กระเด็นไปเม็ดของเขาเนี่ยนะครับ เขาถึงได้ขยายพันธุ์อย่างรวดเร็ว แล้วก็ไม่รู้จักตายนะครับ เขาจะไม่ตายนะครับ ให้ตัดให้ถางให้ ฉีดยายังไงเนี่ยครับ ไกลโฟเซตฉีดไปไม่รู้กี่รอบ เขาก็ไม่เป็นอะไรครับ ไม่สะทกไม่สะทกสะท้าน เขาแค่ตายไปแต่บนดินนะครับ เง่าเขาอยู่แล้วเขาก็จะแตกมาใหม่นะครับ เขาจะอยู่ยงคงกระพันมาก ไม่มีอะไรที่จะมาฆ่าเขาได้นะครับ ต้นไม้พวกนี้มีทางเดียวก็คือตัดนะครับ ตัดให้ ตัดออก พอ เว้นไปประมาณเดือนครึ่งเดือน เขาก็จะงอก งอกขึ้นมาใหม่จากหัวเง่าของเขานะครับ เขาจะมีเง่าแล้วก็มีหัว เหมือนกระชายนะครับ เพียงแต่เขาไม่มีไหลที่จะแทงไปที่อื่น เขาจะเป็นเง่าของเขาอยู่งั้น แต่ถ้าฝักเขาแตก ถ้าฝักเขาออกเยอะๆ เขาก็จะอยู่ของเขาอย่างนี้นะครับ เขาจะไม่แตกไปไหนจนกว่าจะมีฝนตกลงมา พอ ฝักเขาเปียกฝนนะครับ เขาก็จะกระเด็น กระเด็นออกไปแล้วเขาก็จะงอกขึ้นมา อย่างรวดเร็วนะครับ ในเมื่อดินเปียก เนี่ยครับ เขาก็จะงอกมาอย่างรวดเร็ว นะครับ นี่เป็นลักษณะของใบนะครับ นี่นะครับ ถ้าเราขุดลงไปเขาก็จะมีหัวนะครับ นี่นะครับ วันนี้ไม่ได้เอาเสียมมาก็เลย ไม่ได้ขุดหัวให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับ จะเหมือนกระชายยังไงอย่างนั้นนะครับ หัวของเขา นะครับเขาจะมีหัวอยู่ในดิน เราตัดไปเงี้ยเขาก็จะแตกตัดแล้วก็แตกสิบห้าวันต้องมาตัดครั้งหนึ่งนะครับ สิบห้าวันถึงยี่สิบวันอันนี้ตัดไปประมาณ สิบวันนะครับนี่นะครับที่ท่านเห็นอยู่เนี่ย ตัดไปเพิ่งสิบวัน ถ้าเดือนหนึ่งตัดครั้งหนึ่งนี่เขาจะสูงประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ เซนแล้วเขาก็จะออกดอก ถ้าเราเว้นไปแค่เดือนเดียวไม่ตัดนะครับดอกเขาจะสีม่วง เต็มไปหมดนะครับ ส่องไฟตอนกลางคืนก็จะมีแสงสะท้อนออกมาเล็กน้อยนะครับสวยงาม สำหรับต้น พระนารายณ์แผงศรนะครับ แต่ก็เคยมีคนมาขุดนะครับมาเขามาขอขุดเอาหัวไปทำยา เขาบอกว่าเป็นยาลด เบาหวานได้ นะครับแต่น้าแดนไม่เคยกินนะครับแต่ว่ามีคนมาขอขุดไปเรื่อยเพราะมันมีเยอะนะครับเยอะเต็มไปหมดเต็มสวนนะครับ แน่นถนัดมี บางที่นี่ไม่มีหญ้าอื่นปนนะครับนี่ครับมีแต่เขาคนเดียวเลย มีแต่เขาอย่างเดียวครับมีหญ้าอื่นปนก็น้อยมาก ทั้งสวนนะครับเต็มไปหมด เพราะว่าตอนน้าแดนเก็บอินทผลัมชุดแรกๆอ่ะ ก็เด็กน้อยก็มาวิ่งเล่น ก็เห็นมีต้นสองต้นก็เก็บ ฝักนะครับจุ่มน้ำลายแล้วก็โยนให้เขาแตกระเบิดเปาะเปาะเปาะเล่นมันก็เลยกระจายไปเต็มสวนอย่างรวดเร็วนะครับ นี่ครับมีเยอะไปหมดนะครับ หญ้าอื่นจะตายไป นะครับแต่เขาเองไม่เป็นอะไรนะครับ พอต้นแม่แก่ต้นลูกกระแทงหน่อขึ้นมาใหม่ เป็นกระจุกทั่วสวนไปหมดนะครับ ก็เลยวันนี้ก็เลยพาท่านมารู้จัก ต้นพระนารายณ์แผงศร ตัดไปน้าแดนตัดหญ้าไปตัดมาก็นึกถึงนะครับ ตอนเป็นเด็กๆเคยเล่น ก็เลยเอามารีวิวให้ท่านผู้ชม ได้รู้จักกันนะครับ กับต้น พระนารายณ์แผงศรสำหรับคลิปนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ